เงาะ 100 กรัม มีปริมาณโพแทสเซียม 42 มิลลิกรัม ในประเทศไทยมีเงาะอยู่หลากหลายสายพันธุ์ เช่น เงาะโรงเรียน เงาะสีชมพู เงาะสีทองเป็นต้นนะครับ เงาะช่วยบำรุงผิวพรรณ รักษาอาการอักเสบในช่องปาก แก้บิด แก้ท้องร่วง ใช้เป็นยาแก้อักเสบ ใช้เป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะครับ ในเงาะมีสารชื่อแทนนินนะครับ ช่วยลดอัตราการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ ใช้เป็นยารักษาโรคนะครับ เงาะนอกจากนำมารับประทานเป็นผลไม้สดแล้วนะครับ ยังสามารถนำไปแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีกด้วยนะครับ เช่น เงาะกระป๋อง เงาะกวน วุ้นเงาะ แกงจืดเงาะยัดไส้ หรือว่าตำผลไม้รวมก็ยังใส่เงาะได้ด้วยนะครับ